ณร้านซูชิแสนอร่อย อิ่มจังเลยอ่ะ
อิ่มไหม
แต่ว่าอยากกินคุกกี้หรือขนมมาดิ
อยากกินคุกกี้เหรอ มันมีที่หนึ่งเขาบอกว่าร้านเนี้ยคุกกี้อร่อยมาก ลองไปกินกันดูไหม
แต่เก๊ก็อ้วนแล้วนะ ให้พี่ลิงกินคนเดียวได้ไหม
เออจริง น้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นไปเยอะเลย ได้งั้นเดี๋ยวเราไปร้านคุกกี้ร้านหนึ่งเขาบอกว่าร้านเนี้ยคุกกี้อร่อย
พี่ลิงเชื่อใจนะ อร่อยจริงนะ
อืมจริง อันนี้แบบคุณย่าคนแก่ๆเป็นเจ้าของร้านแล้วแบบเขาทำดีมากเลย
ได้ไปกินกันเถอะ พี่ลิงว่ามัน แปลกๆยังไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยจะเหมือน ร้านเลยอ่ะ ไม่เหมือนร้านคุกกี้อ่ะ
นี่ไงเขาขึ้นด้านซ้ายค้นหาคุกกี้ของแกรนมา
มัน หน้าตาแต่ละคนมัน มีเพื่อนแล้ว
หาคุกกี้ก่อน
พี่ลิงไม่อยากกินแล้วอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเราหาคุกกี้เลยหาคุกกี้หาคุกกี้ปุ๊บแล้วก็ออกเลยไง
จะกินแน่นะ
ดีนี่ไงนี่ไงเราลงไปหาคุกกี้เลย
โอ้ยมันมีเก้าอี้อะไรด้วยนะ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวคุกกี้น่าจะอยู่ในนี้เปล่าห้องครัวหรือเปล่านี่ไงเจอแล้วเออนี่ได้คุกกี้โอ้ my god ว้าย
เฮ้ยเก็ตวิ่งเก็ตวิ่งว้าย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 เก็ตวิ่งเร็ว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 
วิ่งไปไหนวะเนี่ยวิ่งไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวยังไงวิ่งไปไหนแล้วยังไงทางนี้เหรอทางไหนอะวิ่งไปทางไหนกุญแจกุญแจเฮ้ยไปไงอะ
ไอ้เกมมันไม่ดี โอ้ยมันไม่ให้เราออกไปไหนด้วย ทางนี้เหรอทางนี้หรือเปล่าทางนี้
มันตามแบบมันเดินเร็วด้วยอะทำไมมันเดินเร็วขนาดเฮ้ยกุญแจกุญแจเจอกุญแจแล้ว
เร็ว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 ปิดประตูปิดประตูได้ไหมปิดประตูได้ไหม
หยิบกุญแจแล้วโอเคเว้ยเว้ยเว้ยมันตามมันตามมันตาม
เฮ้ยมันตามไปมากเลยอ่ะ โอ้ยพี่ลิงกลัวมากเลยนะเนี่ยกลัวที่สุดเลยกลัวแบบกลัวมากๆกลัวมากๆแบบว้ายมีคนตุยต่อหน้าแน่ๆเลย เฮ้ยมันนั่งเก้าอี้โอ้ยมันนั่งเก้าอี้ขึ้นมาโอ้ย เก๊ไขประตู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  ไอ้รอดแล้ว
โอเคเรารีบไปดีกว่าแล้วออกจากที่นี่ยังไงวะเนี่ย
พี่ลิงไม่อยากกินคุกกี้แล้วอ่ะ
อยากกินอยากกินอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเถอะคุกกี้อร่อยใจไปเราต้องเอาคุกกี้ไปกิน
เกดลวงเลย มันอันตรายข้างล่างก็เป็นหนามๆไปหมดเลยอ่ะ
โอเคเรียบร้อยปีนขึ้นข้างบนกันนะคะตอนนี้
โอ้ยพี่ลิงไม่น่าอยากเชื่อเกดเลยน่าจะมากินคุกกี้เลยโอ้ย โอ้ยไม่น่าเลยอ่ะ
นี่ไงออกข้างนอกบ้านแหละ อ้าว
ยังไม่ออกจะหน่อยนึงอ่ะ
นี่ไงใกล้แล้วใกล้แล้วนี่บันไดขึ้นแล้วขึ้นหลังคาเลยเดี๋ยวเราขึ้นหลังคา อีกนิดหนึ่งอีกนิดเดียวเชื่อเกสเชื่อเกสนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราจะรอดเราจะรอดนี่เรา
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อุ้ยอุ้ยนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาจากบ้านแล้วออกมาจากบ้านแล้วนี่ไงนี่ไงออกมาแล้ว
ว้ายเกสไปตามมาอู้อู้ เกเร็วเกเร็ววิ่งวิ่งวิ่งลงลงลงไปลงไปโอ้ยรอดแล้วโอ้ย ยังจะยิ้มอยู่ได้อีก
ก็สนุกดีนะเนี่ย
มันเราจะไปยังไงอะ
คิดว่าเราต้องมุดลงไปที่ใต้ดิน ลงท่อนี่ลงไปข้างล่างนี่
ข้างล่างเหมือนคุกเลยอะเราจะไม่ติดคุกใช่ไหม
โอเคไม่ติดหรอกนี่ไงแล้วไงต่อ นี่ไงนี่ไงเรากำลังจะออกไปข้างนอกแล้วเราจะรอดแล้วเราจะรอดไปด้วยกัน
ไอ้ ไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่เลย
นี่ไงออกแล้วมั้งเนี่ยอุ้ย ยังไม่ออกอีก
ยังไงจีแต่ว่ารีบไปเถอะรีบไป เดี๋ยวมันเดินตามอีกอ่ะ เดี๋ยวคุณย่าเขาเดินตามขอกินคุกกี้หน่อยนึงก็ไม่ให้อ่ะ
ก็นั่นน่ะสิใครนะมาบอกว่าคุกกี้อร่อย
โอเคจำได้ไหมว่าใครเป็นคนพูดอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว หลอนๆเลยหลอนๆอุ้ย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 แล้วไงต่ออ๋อทางนี้ หู
เฮ้ยมันมืดมืดผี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 เหรอผีแน่ๆเลยแกระวังนะผีมันมาผีมันตามผีมันตามตะควายหลายตัวด้วยมันไม่ใช่ตัวเดียวด้วยมันไม่ใช่ตัวเดียวด้วยมันหลายตัวหลายตัวด้วยหลายตัว ว้ายเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลยแกช่วยด้วยแกช่วยด้วย
ช่วยด้วยแล้วเกมไม่คนกระโดดพี่ลิงอยู่กับที่เฉยๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยนี่เราเจอเส้นชัยแล้วใช่ไหมแล้วเจอเธอทางออกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้คือเราหลุดพ้นจากตรงเมื่อกี้แล้วแล้วเราก็อ้าว เอาไงวะเนี่ยที่ไหนวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าต้องเข้าบ้านอีกอะ
แกจะเข้าไปเหรอ จะเข้าไปจริงๆเหรอ
เฮ้ยยังไงอะว้าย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 เข้ามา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 เราต้องทางไหนเราต้องทางไหนเฮ้ยเรามาทางเดิมหรือเปล่าเฮ้ยยายมายายมายายเฮ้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 ย
เก่งมันแปลกๆอ่ะทำไมคุณยายเขาตามเรามาตลอดเวลาเลยอ่ะ
อันนี้ก็ไม่ใช่ทางเดิมนะคิดว่าไม่ใช่ทางเดิม เราต้องกลับบ้านอย่างรอดปลอดภัยเราต้องไม่ตุย อึบ
เฮ้ยพี่ลิงไม่น่าอยากกินคุกกี้เลยอยากเอาจริงๆนะ
นั่นน่ะสิเมื่อกี้ร้านซูชินะเขาก็มีขนมนะแต่มีขนมอย่างอื่นไง
โอ้ยไม่น่าเชื่อเก๋เลย
นี่ที่ไหนอีกเนี่ยอุ้ยโอ้รถเราต้องขับรถไปเราต้องขับรถรถกระโดดได้อุ้ยรถกระโดดได้ด้วยรถกระโดดได้ด้วยจ้าฮึบ
เฮ้ยเกไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้
โอเคโอเคไม่ได้รีบเลยเนี่ยช้าๆอยู่ช้าๆอยู่ฮึด
โอ้ยเฉียวบืดเลยอะ
จืดฮึดฮึดฮึด
ไม่จบยังไม่หมดเฮ้ยแต่ว่าอันนี้เราออกมาข้างนอกบ้านไกลแล้วนี่นะใช่ไหมเราน่าจะรอดปลอดภัยแล้วแหละ
อุ้ยโอ้โห โอ้โห เรียกว่า นี่ไงถึงแล้วเรียบร้อย เราต้องลงรถก่อนใช่ไหมโอเค รอดแล้ว อุ้ยเหมือนเข้ามา อุ้ย เราเข้ากลับมาในบ้านอะ
ว้าย แกเรากลับเข้ามาในบ้านทำไม
เดี๋ยวนะขอเล่ก่อนอุ้ยมีลูกโบลิ่งยักษ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันใช่บ้านเดิมไหมเนี่ยเหมือนบ้านใหม่เดี๋ยวหลบปุ๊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 บ มองมองมองเล่เล่ฮึบฮึบฮึบไม่ใช่ไม่ใช่ฮึบปุ๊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 บโอเค เล่ก่อนเล่ก่อน ฮึบวิ่ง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 ไม่ใช่บ้านเดิมไม่ใช่บ้านเดิมหรือบ้านเดิมวะเห็นประตูแบบนี้อ๋อออกข้างนอกแล้ว
เฮ้ยออกแล้วชนะแล้วยิงงั้นอ่ะเฮ้ย ทำไมเราเห็นปืนอะไรแปลกๆอยู่ตรงนั้นน่ะคุกกี้ชูก้าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยคืออะไรคืออะไรคืออะไรวะเฮ้ย โอ้โห มาดิมายิงยิงยิงนี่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 โอ้โหทำไมโอ้ยมันหลายตัวเกมมันโอ้ยมันไม่ใช่ตัวเดียว
เยอะมากมันเยอะมากเยอะมากแล้วตอนนี้คือเลือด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 ของมันเลือดของมันชุบชุบชุบโอเค
ยิงให้มันโดนโดนหน่อยดิเห็นไหมนะมันยิงไม่โดนอ่ะมันเดินไวด้วยเห็นเปล่า
อุ้ยโอ้จริงมันเดินไวมากฉันจะตายไหมเนี่ยฉันจะตายไหมเนี่ยฮึบฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยข้างหลังอู้อู้อู้รัวเลยรัวเลย
ชนะยังอ่ะ
ชนะแล้วชนะแล้วโอเคเดี๋ยวเราปีนขึ้นเฮ้ ทำไมต้องขึ้นบ้านต้นไม้อ่ะ
เอาเถอะขึ้นไปก่อน
ห้องส่วนตัวโอเคเรียบร้อย แล้วก็ได้คุกกี้เอ้ยได้คุกกี้มากินทันที โอ้โห อร่อยเลยอร่อยอร่อยจริงด้วยอร่อยอ่ะ
แกจะกินเยอะเดี๋ยวอ้วนแกเฮ้ยเฮ้ยแกระวัง
อร่อยนะแกว่ามันเอาจริงๆ
แกอ้วนแล้วอ่ะโอ้โหอ้วนแล้ว
อร่อยอ่ะ
ทุกคนช่วยพี่ลิงด้วยแกมันไม่หยุดกินเลยอ่ะ
อร่อยมากเลย
อร่อย มันตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วตัวมันเบ้อเลยช่วยด้วย ช่วยด้วยนี่มันอะไรกันเนี่ย น่ากลัวมากเลย ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่โคตรคุ้มเสถียรเริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดีจะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ